สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่กับช่อง BOKEH TV วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาแกะกล่องสุ่ม BABYTREE กันค่ะ ก็จะมีทั้งเวอร์ชันหนึ่งแล้วก็เวอร์ชันสองนะคะ แล้วก็ วี หนึ่ง กับ วี สอง นั่นแหละแยกกัน อันนี้นะคะก็คือเวอร์ชันหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้คือเวอร์ชันสองที่โบเก้สุ่มมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสุ่มอีกรอบกันนะคะว่าเราจะได้ตัวซ้ำหรือเปล่า แต่มันมีเด็ดทีหนึ่งทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้วางก่อน ข้อดีนะคะ มันสามารถเป็นพวงกุญแจห้อยได้ค่ะ นี่อาจจะอาจจะล้มนะทุกคน นี่ข้อเด็ดนะคะก็คือ วี หนึ่ง เนี่ยมันอัปเดตมาใหม่แล้วทุกคน มันก็สามารถมีตาร้องไห้แล้วก็ตากลิ้ง สามร้อยหกสิบห้า องศาได้ด้วยนะคะ วี หนึ่ง ก่อน ตัวที่โบเก้มีแล้วนะคะ นั่นก็คือตัวกระต่ายค่ะ เป็นกระต่ายกลิ้งแบบนี้ เอาตัวไหนก็ได้ขอร้อง ถ้าตัวที่โบเก้อยากได้เป็นพิเศษนะคะ ก็คือหมูค่ะ หมู แพนด้า แล้วก็ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ secret เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะทุกคนว่าโบเก้จะได้ตัวอะไร อันนี้คือขอขอบคุณแม่บุ๋มนะคะ ที่สั่งกล่องสุ่มมาให้โบเก้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ้ยลืมไปพ่ออยากได้ตัวไหน พ่ออยากได้ตัวไหน เฮ้ยลอกเลียนแบบไปทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกัน อุ๊ย แกะน่าเกลียดมากอะหนูขอแกะใหม่ มา ขอให้ได้ตัวที่ตัวเองอยากได้นะ ขอไม่ให้ได้ตัวซ้ำเพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวสุดท้ายของ หนูว่าได้ตาโกรธ ขอให้ตัวไม่ซ้ำนะ ขอร้องมันมี สติแตกมากทุกคนหนูอยากได้แพนด้า แล้วหนูได้ตาสามร้อยหกสิบห้าองศาแล้วหนูได้ตัวนี้อุ้ยน่ารักมากน่ารักมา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 กน่ารักมากเลยทุกคนหนูแค่ได้ตัวนี้ค่ะ น่ารักมากมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ มันก็สุ่มตาแล้วก็สุ่มตรงหัวตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบอกก่อน วี หนึ่ง ตอนที่แล้วมันหลุด คิว ซี ไม่มีที่เกาะตรงนี้ น่ารักมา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 กค่ะว่า วี สอง จะได้อะไร วี สอง นะคะโบเก้นะคะ อยากได้ไก่ค่ะ อยากได้ตาร้องไห้บ้าง ไก่คาบิบาร่า แมว แล้วก็ กระต่ายค่ะพ่ออยากได้ตัวไหนคะ อยากได้กระต่ายเหมือนกันอีกแล้ว โบเก้อยากได้ secret super secret นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าโบเก้จะได้ตัวซ้ำไหมนี่ และนี่ก็คือตัวที่โบเก้ได้เลยสาธุโอมเพียงโอมเพียงนะโมนะโม ขอได้ตัวที่โบเก้อยากได้ หนูว่าได้ตัวซ้ำแน่เลยอ่ะ หนูว่าตัวซ้ำอ่ะ หน้าหน้าหมดความหวังแล้ว ทุกคนแต่ทำไมเมื่อกี้กล่องมันเปิดอยู่แล้วอะ โอ้ น่ารักมาก และนี่นะคือ BOKEH ได้กระต่ายนะคะทุกคน อุ๊ย อุ๊ย นี่ หน้ากล่องเลย ก็โอเคค่ะ กับกระต่ายนะคะมันมันแบบน่ารักมาก ได้ตัวที่ตัวเองอยากได้หมดเลยใครที่ชอบคลิปกล่องสุ่มนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ BOKEH TV ด้วยนะคะ น่ารักมาก นี่ วิดำขาว บ๊ายบาย